สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดี สบายดีวันนี้กะ เบิ่งพี่น้องน้องวันใหม่กับยายอ้วน น้องวันใหม่ น้องวันใหม่ ไหลควายมาเขาคอกแหละพี่น้อง น้องวันใหม่ไหลควายมาเขาคอกแหละ น้องวันใหม่คนขยัน ไหลควายมาเขาคอกน้ำยายอ้วน มาแพงได้ดอกกระแดงไปให้น้องวันใหม่ วันใหม่ เอาดอกไม้ไว้ ไหลมาแต่ไส
ไหนมันได้พู
เออไหลไปเขาคอกบ่ น้องวันใหม่ไหลพี่น้อง เอาหอมกับคันเงิน ไหลควายไปเขาคอก สบายดีนะแม่ยังบ่ได้สบายดีเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาแต่ไสวังใดนี่
มาแต่น้ำแม่แพง
ไปเอาหยัง
ไปเอาเป็ดก็ไปเอาบักกะโพด
เอามากระโพดดีไส
ดู
อืมไป
ไปไล่ควายไปเลย
ไอ้ควายเขาคอกพี่น้อง อากาศก็หนาวๆเย็นๆอือ เนาะ มันหนาว
นั่นนั่นนั่น ข้อข้อข้อ
แม่บอกเขาคอกแท้ๆบาดนี้
ไปละมันหนองนะ
ไปหลัดนะแม่ พี่น้อง แล่นน้ำกด เอา เอาเห็นหัดดากโอ้ย ปิดแน่ดากนะเห็นว่าดากใหญ่ก็ได้ <laughs> อ่าหมากสมเสียวพี่น้องอุ้ยตึงอะไร หมากสมเสียวตึงก็ได้ อืม อืม กินบ่นี่ ในสมเสียม
มันกินเสียบอก
นี่กินในมันน่ะ เออ เป็นจังได๋ แซ่บหรือขม สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้สิพามาเบิ่งน้องวันใหม่พี่น้อง รู้จักความแท้ๆได้นี่นะ อยู่กับแม่อ้วน พอได้ใช้ได้ย้อนอยู่เป็นหมู่แม่อ้วน อยู่นะพอมีหมู่ปากหมู่เว้าออมๆแอมๆ มันเฮ็ดหยัง ฮะ พี่อ่ะได้อหั่นน่ะพี่อ่ะวันใหม่
<laughs>
ฮะ
ก็มันกินไง
อิหยังกองบักใหญ่
ขี้
ขี้หยัง
ขี้พูด
<laughs> แม่เข้าป่าแล้วมันไหม โอ้เข้าป่าแล้วไปลัดออกมาไว้ เลยคอกแล้ว มา เบิดแล้ว นี่ไปเหยียบไปเหยียบไก่หน่อย โอ้ยพี่น้องเอ้ย น้องมันใหม่ไหลกายคอกแล้วบัดนี้ อยู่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  แห่งก็สิเอาไปผูกพี่น้อง เอาควายเขาลัก อยู่น้ำ ขันเงินกับข้าวหอมพี่น้อง ขันเงินกับข้าวหอม สองไอ้น้อง ไปกินเฟือง ดึงเอาแม่นี่ไว้ ดึงเอาแม่นี่ แม่น ดึงมาคอก <laughs>
มา
เอาไป ไหลไปอีกพี่น้อง <laughs>
มากินน้ำ
หืม
มากินน้ำ
กินน้ำกินน้ำก่อนเนาะ น้องเขาหอมกับน้องขันเงินพี่น้อง ยายอ้วนกำลังไหลมา ไหลมาเลย <laughs> หวัดดีลูก <laughs> น้องวันใหม่กับยายอ้วน
ไปถ่ายดอกติ้วงามจังใส่ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
ใช่ถ่ายยังให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้ไปเปิดชวนไปถ่ายเอาดอกติ้วอยู่ข้างน้องผู้เด้ดอกติ้วเป็นงามตั้งแต่ให้พี่น้องเบิ้งพุ่นน่ะ
อืมสิพาไปเบิ่งดอกตี้อยู่ตกลง มาผูกละบ้อนควายนะแม่อ้วน ใช่
ให้แม่บอก
ครับ ไปไป
ให้หน้า
ใช้ดอกติ้ว
อยู่หางน้อง ให้หน้า
อ้าวเปื่อนลงไป ไปพาไป
แจกอาตึกเม็ดนี่ ดูตึง
ไป ใช้ดอกติ้ววันใหม่
ให้ดอกติ้วนะแม่ ให้ดอกติ้ว
ดอกติ้ว
มันดอกติ้ว
ใช้ดอกติ้วไป โอ้โหพี่น้องดอกติ๋วโห นี่สิพามาเบิ่งดอกติ๋วนี่ บ่ เออโตพี่น้องดอกติ๋วงาม ดอกซากุระประเทศลาวพี่น้อง ดอกซากุระประเทศลาวเด้นี่ อืม งามมาเลยพี่น้อง อืม งามบ่มันใหม่งามเนาะ
โดย
งามแฮง
ทางแดงกับบักของอยู่นี่
ใช้หางมดแดง บานเนี่ยพี่น้อง ดอกติ๋ว
เด้บแดง
ดอกติ๋วลายอะไรพี่น้อง
งาน
งามมาเลยสุบอยากสุบดอกติ๋วเด้วันไหน อยากสุบดอกติ๋วเด้
เด้น่ะ
มื้ออื่นไปโรงเรียนอยู่บ่
ไป
โรงเรียนบ่
โดย
อืมไปเมื่อ
ไอ้แพงวันที่ซื้อเด็กผี
ฮะ
แพงวันที่ซื้อ
มื้ออื่นจังเอารถ ดีใจอยู่สิได้รถ
โดย
ดีใจบ่
โดยขอบใจเลยเด้อผมมีเมเจียว
ผมมีแม่เกี้ยวซื้อรถถีบให้
ผมมีเมเจียวคือเด็กผีให้เฮา
เออ ไป ไปเบิ่งดอกกระแดงหู ไป
คนตกฝุ่นไปเลย
กระทันเบิดแหละ
ตกฝุ่น
ปะตกเบิดก็บ่กิน เนาะ น้องวันใหม่ พาทั่วทงไหลงัวไหลควายเขาเคาะ
พี่น้อง ดอกงามแท้ งาม
ฮะ
ดอกกระแดง ดอกกระแดงงามแน่พี่น้อง
อืม อ๋อตัว งามแท้ มันใหม่
งาม
งามแห้งแท้ดมเบิ่งดูหอมอหลีบ่
หอม
หอมแห้งนะ
โดย
อืมหอมแห้งวันใหม่หอมหรือเหม็น
หอม
หอมแม่นบ่หอม <laughs> แม่นดอกกระแดกเหม็นบ่พี่น้องน้องวันใหม่คือว่าหอม ฮะ อ๋อเป็นสอเป็นซอย บ่มีฮอดกลิ่นยังว่าหอมดมไหม
มันมีจียังขมิ้นเนี่ย
ฮะเหม็นหรือหอมบัดนี้
มิน
<laughs> ตอนแรกคือว่าหอมซะเลย อืม
ของของอย่าบ่บ่หอมอืม
ปะเมื่อปะค่ำเลย เมื่อเฮือนปะ
เงินผ่า
พุ่นละเมื่อเถียงนาพุ่นละ
ไปเพียงไพ่
ไปผิงไผ่หนาวแห้ง ไปอาบน้ำแล้ว อาบแล้วบ่น้ำแม่นบ่อาบน้ำ
โดย โดย โดยน้ำจะได้ น้ำหอดได้ น้ำหอดเขาอยากได้ น้ำหอดก็น้ำหอด
อาบน้ำร้อนแม่แม่อ้วนต้มน้ำร้อนให้
อยู่ น้ำหอดกอก นะ
ไปหาหมีหน่อยไหมผู้หมีหน่อยนั่งถ่ายอยู่ผู้ หมีหน่อย
เอาไปให้เพื่อนเมาเด้อ
สิไปให้ปลาเมาพี่น้องอันนี้
เป็นผักขั้นสมนั่นแหละพี่น้อง
ให้ปลาเมาคั่นสมผัก
มื้ออื่นสิเอาไปขายตลาดวันคาน
สิเอาผักไปขายบ่แม่
มื้ออื่นตลาดแลงมื้ออื่นเช้านี่สิปุ๊บก็เก็บผักแต่เช้า
ยายอ้วนสิเก็บผักแต่เช้าไปขายพี่น้อง ป๊าดโธ่ ผู้ใดมานอนอยู่นี่นะ วันใหม่อุ้ยอยากเด้ พิงไพ่บาดทั้งทั้งลูกทั้งเต้า มีหน่อย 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 อยู่เป็นเพื่อนน้องวันใหม่พี่น้อง บ่าวแพงเลี้ยงมาแปดชีวิต
ต้มข้าวโพด
น้องวันใหม่นั่งเผาอาหารแล้วเบิ่งคักแล้วมื้อนี้นะ
ว่านนี่คือกินเลยนะ
น้องวันใหม่ นั่งเผาอาหารบ่
หนาวบ่มีเวียกเฮ็ดนั่ง
โดย
นั่งเผาเมาเอามาข้าวโพด
อืมพี่น้อง ลูกกันหนึ่งสองสามสี่
อันนี้มาเจ้าไว้แพงอันนี้ไม้
แม่น
อันนี้ไม้แมว
อืม
จริง
มีแต่ลูกน้อยพี่น้อง
มาเจอดีก็มาที่จ่อย
อ่ะพี่น้องมาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เนาะ
มาหอย
เที่ยงไห้เที่ยงหน้าพี่น้องเออ
จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแพงแหน่เด้อ ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เบิดสุขุสุคนที่ให้กำลังใจและช่วยเหลือบ่าวแพงมาตลอดเนาะ
แต่เฮิงผู้ดอมที่ชุกกันมันก็โพด
สบายดีพี่น้องสบายด
ไปดิ
สีบายดี
สบายดีเบิดสุคน
สบายดีทุกคนสบายดีผมมีปลุง
เออสบายดี
อืมเว้ากะสิอายๆ